เรื่องนี้สิคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าหนุ่มนักธุรกิจคนหนึ่งเนี่ยเขาเลี้ยงผี
อ่า
ให้อาหารผีเลี้ยงโต๊ะจีนผีจนประสบความสำเร็จงานนี้ก็เลยมาจ้างหนังกลางแปลงเลี้ยงผีกันอีกรอบจ้า เห็นไหมสุสานแห่งนี้เนี่ยโอ้โหหลายคนบอกถ้าไม่จำเป็นฉันไม่เข้าไป
ก็จริงอ่ะ
แต่นักธุรกิจหนุ่มคนนี้บอกฉันมาประจำเลยจ้า
อ๋อเหรอ
ที่นี่ค่ะคือสุสานสัจพุทธธรรมกบินบุรีในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานี่คึกคักกว่าทุกๆวันเลยนะ
ครับ
เพราะมีเจ้าภาพมาจ้างหนังกลางแปลงฉายให้ผีดู
อืม
โอ้โหคึกคักกับคนหรือกับผีไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าหนังกลางแปลงมามาให้ดูกันแบบนี้เลย
นี่นี่ Full เอชดี
โอ
นี่
้
สุดยอดเลยไหมล่ะ
เออ
ไปคุยกับเจ้าของหนังกลางแปลงค่ะคุณเกียรติพงษ์กองทองเขาบอกอย่างนี้ว่ามีเจ้าภาพได้จ้างหนังมาฉายในช่วงเดือนธันวาคมของทุกปี
โอ้ย
จ้างแบบนี้ต่อเนื่องมาห้าปีติดต่อกันแล้วนะ
ว้าย
แล้วเขาจะเลือกหนังมาฉายสามเรื่อง
เออ
ได้แก่ฟ้าทลายโจร
อุ้ยฟ้าทลายโจร
โอ้ อุ้ย
เฮ้ยหนังดัง
หนัง
โอ้
แน่ดิ
ดัง
หนังด
เออเอัอเออเออ
ง
เรื่องดิบ
เอ้ยอะไรนะเรื่องดิบเรื่องดิบคืออะไร
เรื่องดิบ ดิบไม่รู้ผีดิบหรือว่าของดิบไม่รู้
น่าจะดิบเรื่องผีแหละ
ว้าว เรื่อง
เออ
ดิบ
ผีเหรอโอ้โอ้
และสุดท้ายเรื่องหนังนาคอ่า
โอ้
ซึ่งตอนนี้ทีมข่าวทราบข้อมูลแล้วนะคะว่าเจ้าภาพรายนี้เป็นใคร
หนังเก่า
ครับ
เขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มรายใหญ่ค่ะเขาเคยมาขอขอบนบานกับดวงวิญญาณอากงอาม่าที่สุสานแห่งนี้
เออเออเออ
บอกให้อากงอาม่าประทานพรให้หน่อยบันดาลพรให้เขาประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ทำหน่อยพอสุขสมหวังตามคำขอก็เลยมาแก้บนด้วยการจ้างหนังกลางแปลงมาฉายนี่แหละ แล้วคุณเชื่อไหมว่านอกจากนี้แล้วนะเขายังเคยนำเครื่องบินเล็กมาฝึกซ้อมบินที่บริเวณสุสานแห่งนี้ก่อนที่เขาจะไปเข้าแข่งขันและประสบความสำเร็จด้วย ก็เลยตั้งใจเอาไว้ว่าโอ้โหที่แห่งนี้เนี่ยประทานพรให้โชคให้ลาภให้สิ่งดีๆกับเขาเขาก็เลยจะจ้างหนังกลางแปลงมาฉายให้ผีอากงอาม่าได้ดูทุกปี
ครับ
แล้วก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้ว
ดูไปเรื่อยอันนี้ผมกำลังพยายามดูหนังเขานะว่าเป็นหนังเก่าผมอยากจะดูว่าแบบเออเก่าเนี่ยที่ว่าเก่าเนี่ยมันเก่าสักแค่ไหน
ค่ะ เออปีไหนยังไงใช่ไหม
เออ
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าต่อให้เป็นหนังเก่านะแต่ก็ได้รับความนิยมจาก
เออเออเออ จาก
จากคน
คนมานั่งดูก่อน
คนที่นั่งดู
แล้วแล้วมี
เออ
ผีมานั่งดูด้วยไหม
เออเออเออ
เนี่ยหนังจีน
อันหนังนี้ต้องมีนะ
โป๊ยเซียน
หนังนี้ต้องมีนะ
เอ้ยไม่ได้เลยอากงอาม่าชอบนะคะมีหลายเรื่องเขาเวียนกันมา
เออ
หนังจีนเรื่องดิบเป็นหนังจีนเขาบอกเป็นหนังบูแอคชั่นจีน
ตรงนี้แหละ เออเหรอเหรอ เดี๋ยวคุณดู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 หนังดูหนังอันนี้นะ
ผีดิบไงน้องใบตองใช่ไหม
เรื่องจีหนังจีนเลยหนังเรื่องดิบอ่ะ
ก็
เหรอ
เออ
แล้วเรื่องนี้อะคะ
เนี่ยเรื่องนี้กำลังดูอยู่นี่นี่นี่
อันนี้เรื่องอะไรไม่รู้
หนังอินเดียหนังฝรั่งโอ้ยหลายเรื่องเอางี้ บอกคุณผู้ชมคุณผู้ชมสนใจอยากดูหนังใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
ไปดูกับเขาไหมล่ะอยู่สุสานนะไปดูไหม
<laughs>
เออแล้วมีมีอะไรอีกไหม
มีอะไรอีก
มีรถฉายหนังมามีรถขายน้ำอารมณ์โบราณมา
โอ้ดี
น้ำจรวดไง
อ๋อน้ำจรวดไอ้ฟิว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 
อ่า
จ้านี่มามีมาด้วย
เฮ้ยผมว่าทำดีๆมันเป็นเทศกาลได้เลยนะ
เทศกาลหนังกลางแปลงที่สุสานเออ
เออทำ ทำเป็นเล่นอ่ะ
เอาจริงๆที่
แต่ถ้าใครจะไปก็ไปแล้วผมไม่ไป
เฮ้ยคุณก็ชวนเพื่อนไปสิ
<laughs>
เออแล้วหลายคนนะที่เขารู้ข่าวเขาก็มามานั่ง
เออ ยังไง เอาเห็นไหม
ค่ะ
ดู
คือคนมานั่งดูจริงๆนะ
ไม่ว่ากัน
เออ
คือให้ผีดูด้วยให้คนดูด้วยดูด้วย
อืม
เออ
กันจะได้คุ้นเคยกันไง
ใช่ไหม
ต่อไปเจอกันจะได้ไม่กลัว
ฮะ ต่อไปเจอกัน
เออ
เราจะได้ไม่กลัวผี
ก็เคยนั่งดูหนังกับผีมาแล้วอ่ะ
ใช่
คุณไปสิ
คุณเคยแล้ว
คุณจะได้ไม่กลัวไง คุณกลัวผีนี่คุณลองไปสิ
อ้าวยินดีกับนักธุรกิจท่านนี้ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้มาทำบุญด้วย
<laughs> ไม่เอา เออ
ดิฉันยังหา
นะคะ